ชามหนึ่ง
โอ้ยเจ้าอย่าพา
ใส่ครับสามจับ
อย่าพาอย่าพาตักเอาคน
เอาปะ
เอาถ้วยมาตักเอาคนไหนใส่
ตักให้ผัวก่อน
บอนะ
โอ้ย
ตักออกให้ผัวก่อน
อืม
เอ
ห่าน
อ
อืมอืมอืม
ห่าน
มามา
อย่าเข้า
ท่านกูบ่ให้มึงได้นี่
อืม
บ่ไม่ก็ก็มากิน
กูก็บ่ให้
น้ำแข็งแล้วสิกินอยู่ป่ะคะ
กินน้ำแข็ง
บ่ไม่กินน้ำแข็งเลย
น้ำแข็งเขาก็บ่กินให้เดี๋ยวเอาจานมาตักเอา
ไม่กินกูกินน้ำเคี้ยวเอาน้ำโคกเอาโลด
<laughs>
มาเอื้อยใส่ใส่ยายเอาเอ้เอื้อย
ข้าวนะ
กินเป็นเมิดหมดทุกคนนั่นแหละ
ทิมตักไว้ให้เทิดกินข้าวกันแก้วายนะเพื่อสิไปได้
บ่ตายบ่เบื่อดอก
โอ้ยตักออกซะก่อนนะ
จะไหว
อยากกินข้าวนี่มึงระวังนะมันนี่
<laughs> มึงเป็นลูกมึงเป็นลูกเคยกูมึงยังกำแพงกูบาบักนี่
อ๋อเนาะ ข้าว
เวลาอัน
แบบนี้
<laughs>
บ่ให้บัดใครแน่เนาะ
เอามามา เอา
เอาเลยอ่ะ แต่งเอาเองอ่ะ
เวลาบ่ให้นะใครแน่เห็นละ
ปรุงแล้วหรือว่าอะไร
เวลาให้ไปตาอยากให้
แล้วแล้ว ตำข้าวเจ้า
มันบ่ได้ใส่ข้างน้ำมันใส่แต่เปียงนัวเกลือก็บ่ใช่ได้ใส่
ใส่เลยใส่
เอาเอาเอา
โอ้ยจะลองชิมดูมึงดู
ว่าแต่เฮ็ด ไป
สุดยอดบะ อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ
คนสิมาแล้วได้กี้เอ้ย
อ่าเอาไปเปิดภาพขึ้นก็ได้ มาซื้อน้ำแข็ง ให้ ไอ้เทิด หาเอานะแม่ไอ้เทิดน้ำเขียวกับน้ำโค้กนะ
เอ้าจ่าช่วยอยู่ถึงบ่อยากหู
ฮะ อ่า
จานตักน้ำแข็งให้แล้ว
นี่ น้ำโค้กเด้น้ำน้ำเออ เดี๋ยวให้เพิ่นใส่ถุงให้น้ำแข็งพร้อม อ่าต่อ อ่าแต่ไปเร่งกู้เข้าให้มันแล้วเจ้านะเดี๋ยวหน่อยฝนมานี่แห้งแล้วเลยได้อนี่ <laughs> นี่น้ำหวานปะ เดือนเดียวนี้ <laughs> ไอ้สาวสบายเพิ่นสิบ่ให้บ่เหลืออันเดียว อืม
คนมาก
เออฝนสิมาแล้วเด้อนี่
เออ
อ๋อ พอยังมาตอนสาวสบายนะ ฮะ
นี่ครับแต่นี่เลย
เอ่อ มีแต่น้ำโค้กน้ำเขียวนี่
ตัวหนักเท่าไรขนาดไปเอ้ยเท่าไรขนาดเอ้ยจิ้มใจกับลูกเอ้ยคือว่ามี
กินได้บ่นี่มันบ่ทันบูดบ่ยังดอกเนาะ อืม
สำหรับคนซื้อ
เอาเท่าไรน้ำแข็ง
เต็มติ๊กนั่นล่ะ
เต็มที่กันมา
อ่า หาแนวมาต้อนสาวใบกัน เพิ่นสิโวยวายอีก โอ้บ่ได้แช่นมไว้เนาะเล็กแต่ซอยนะ
ไม่จะช่วยหยัง
มีปะ
อืม
เออเอาอันหนึง
อันใหญ่หรือน้อย
เอาตัวใหญ่ อ่ะมาคืนเงินเลยบัดนี้เอาไปใส่ถุงน้ำอ่า
ของใครของเจ้าบ่
แม่นคิดก่อนเลย
มันกิบเนาะ
แม่นแม่นเงินกีบโอ้อยู่เขตนี้เขาใช้เงินบาทบ่
เออ
โอ้มันใกล้ของปานนั้นบ่
ใช่ค่ะ
ใกล้
<laughs> โอ้
ได้โทรศัพท์ให้ยืมมั้ย
ใช้เป็นเงินบาท
ได้เงินบาทนี่กีบได้เบิด
เออ
กีบก็ได้บาทก็ได้
เฉพาะมันจะเจริญเขตนี่มามีแต่เฮือนหลังงามๆเนาะ อ๋อโตเฮือนหลังใดก็แบบหรูหราซ้ำมัน คอนโดพี่น้องเอ้ย
สี่ บวก แปดบวกเจ็ด ที่ห้าสิบหกสิบห้าเป็นน้ำแข็ง
หกสิบห้า หกสิบห้าทางน้ำแข็ง
เลย
อืม หกสิบห้าพัน มันเป็นเงินกีบเฮาเนาะ
เออ เป็นเงินบาทกับขวดหนึ่งสามสิบบาท
เด้อเด้อ ข้าวปุ้นได้ขายโลเท่าไหร่นี่เอาบ่ไอ้เทิด
โลหนึ่งสามพัน
สิเอาบ่ เออเอาไปให้เพิ่นเทื่ออยากเพิ่นตำกิน สบายแล้วมากิน เอ้าข่อยหลงว่าโทรศัพท์ข่อยคือกรอบแดงเห็นดอก
เออเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวลงเอาไปนำกันเลย
อืม มืดฝนมาแล้วพวกเฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อยแล้วแบบนี้ รอแต่มันเย็นลงมาแล้ววานนี้ก็ตกบ่เขตเนี่ย
โบ
คือเห็นน้ำหงหรือว่าใด
น้อยหนึ่ง
มันตกมือก่อนบ่
จังหวะตกบวานนี่คือว่าบ่ได้ตกไหม
อืม
ตัดเอาได้นะ
ก็ตัด อยู่พี่เขาบ่ค่อยเกี่ยวหรอกเดี๋ยวนี้เขามีแต่ตัดเอา บวกเก้าแปดสิบห้า
หกสิบห้า กับซาว
ให้หน้าปลาต้มเขาบ่แล้วก็ไปหาลิ้นบ่าวโอ้ย
<laughs>
ลูกก็ได้
อ่าขอบใจ
ใจ
ไปถือเอาไว้เถิด อ่ะพี่น้องเอ้ยขี่รถก่อนบาทนะเมื่อฮอดเป็นสิทายให้เบิ่งเด้อ มาเอาพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้ว
ยังไง อุ่นมาอ้าย ฮะ
ของหมักแล้วเนาะ
มาเฮ้ย มีน้ำจิ้มอยู่วะเฮ้ย เพิ่มมาทอดก็น้ำจิ้มนะ
แล้วมักบ่ข้าวปุ้นน่ะเคยเห็นเคยใช้เห็นเราเคยกินนะซื้อมาให้แล้ว
เฮ้ยเอาเองมาเลย เอามาใส่ด้วยคอยติดตาม
ตามยังตามยังอะนะ
โอ้ยคอยติดตามหัวกระปุนนะ
ตามปุ่นใช่นี่ฮะ
มาเอ้ยมาเอาไปค่อยนะคอยติดตามนี่
ตำเฉยๆ
ในใช่กระยา
แต่ปนไว้นะมันก็ขมแล้วชิใส่กัน
ใส่นะ
เอานะคอยมาก
เพียง
ก็ได้ถิ่มชื่อแล้วเนาะ
อืม
ทิมกระทิมตัวทิม
โอ้แจ่ววายไปกินกับข้าวดีกว่ามันยังแซ่บ
อะไรมากคอยกินหมด
ท่านกินบ่เบิดได้สะ
ไอ้คนนี้
เออหมักก็นั่นแหละหมักก็นั่นแหละเอา
ใส่อีกจับหนึ่ง
พ่อบ่ พ่อบ่ทำนี่
จับหนึ่ง
โอ้ยจะพาพา
ใส่ครับสามจับ
จะพาจะพาตักเอาคน
ตำ
พอปะ
เอาถ้วยมาตักเอาคนไหนใส่นี่
ตักให้ผัวก่อน
บอนะ
โอ้ย
ตักออกให้ผัวก่อน
อืม
ห่าน
เออ
อืมอืมอืม
ห่าน
มามา
อย่าเข้า
ท่านกูบ่ให้มึงได้นี่
อืม
บอกไม่ก็ก็มากิน
อืมกูก็บ่ให้
น้ำแข็งแล้วสิกินอยู่บ่ค่ะ
กินน้ำแข็ง
บ่ไม่กินน้ำแข็งเลย
น้ำแข็งเขาก็บ่กินถ้าเดี๋ยวเอาจานมาตักเอา
ไม่กินกูกินน้ำเคี้ยวเอาน้ำโคกเอาโลด
<laughs>
มาเอื้อยใส่ใส่ยายเอาเอ้เอื้อย
ข้าวนะ
กินเป็นเมิดหมดทุกคนนั่นแหละ
เฮ็ดตักไว้ให้เธอกินกับข้าวก่อนแจ้วายนะเพื่อ
บ่ตายบ่เบื่อดอก
โอ้ยตักออกซะก่อนนะ
สิไปได้จะไหว
อยากกินข้าวนี่มึงระวังนะมันนี่
มึงเป็นลูกมึงเป็นลูกเคยกูมึงเองกำแพงกูบาบักนี่
โอ้ยเนาะ ข้าวที่เหี้ยแบบนี้
เวลาอัน
เอามามา
บ่ให้บัดใครแน่เนาะ
เอา
เอาเลยอ่ะ แต่งเอาเองอ่ะ
เวลาบ่ให้นะใครแน่เห็นละ
ปรุงแล้วหรือว่าอะไร
เวลาให้ไปตา
แล้วแล้ว
เรื่อง
อยาก
ตำ
เลยกูเห็น
ให้
เพื่อเอาเจ้า
ใส่เพียงผมหันนะให้ใส่แต่เป็นงัว
มันบ่ได้ใส่ข้างน้ำมันใส่แต่เปียงนัวเกลือก็บ่ใช่ได้ใส่
ใส่เลยใส่
เอาเอาเอา
โอ้ยจะลองชิมดูมึงดู
ว่าแต่เฮ็ด ไป
อืม
สุดยอดบะ
บ่คือเป็นไร
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ
คนสิมาแล้วได้กี้เอ้ย
อันนั้นยังว่าจังว่า
ก็ง่าตูดเขา
เตรียมตู้ได้
เคี้ยวอยู่นี่
ก็นั่นน่ะจังว่า
แล้วนางก็ตูดไม่เสียก
ตักกินแล้วแกงทำไมเออแกงอะไรนั่นนะแกงเห็ดปวกนั่นนะ
เสียกตูดใช่
เอาเลยเอาเลยพระเจ้านะ
อืมตักแกงคือคือกินเลยจังว่าตัวเองกินเลยได้ตัวเองนะกินก่อนหมู่
อะไรจริงๆอะไรจริงๆ
ขึ้นมาผักไปทีนึงแล้วนี่กินเขาลง
กินแล้วบ่
มืดฝนมาเด้อเด้อจะมัน
เออ
พระเจ้าเฮ็ด
ทันบ่ทัน
เถียงแบบนี้จักปีแล้ว
โอ้ยเออ
สามปีนี่แล้ว
เออ
เอ
มัน
อ มัน
ไม่ได้ขึ้นไปเทิงนี่แล้วมันไกลหนีแน่ใกล้ๆเห็นหน้าเนี่ย
โอ้แม่นแล้ว
เออใช่ว่าคนเห็ดแต่คนขี้ข้านนี่
เดี๋ยวเฮ็ดปวกเขาเก็บของเจ้า
โอ
ไป้ลงลง
มันหักเฮ็ดน้อยแฮงเนาะ
ลงไปไหมลูก
เออไอ้น้อยเฮ็ดปวกเขาดอย่ามนี่ค่ะ
ฮะ ไหนเว้ย กินแล้วบ่
กินแล้ว โอ้ผมก็เอิ้นตัวพวกอัน
ไปเฮ้ย
ล่างเฮ็ดส้มกิน
แล้ว
แม่น
เฮ็ดปวกคักนะฮะ
มืดมานั้นบ่ได้ทันเลยเฮ้ย
ค่อย ค่อยก็สิ
เอิ้นตัวพวกอันแล้วตัว
เบิดแล้วบ่
หา
เบิดแล้วบ่เลย
ขึ้นไปกินเนาะ
ค่อยก็สิเมื่อหาเบิ่งเฮ็ดปวกอยู่เล่ากัน
ตามทางนะเขาก็เอาเท่านี่ก็ได้
มันเค มันเคยมีเด้
มันออกตามเพศทางเฮ็ดคู่มือนี่นะมันเฮ็ดยันผีเนาะ
โอ้ย
เอาลี่แหละ
ว่าไปเรื่อยๆบาดนี้
เอาเขาก็เอาคนทางเลยนี่ค่ะ
อันนี้ได้
ยกขี่รถจักรไปซักยาเลยเช้านี่ก็เอาฮะ
แทนคนทางไปฉีดยา
แสดงว่ามันคนอ่านกายซะ
อืมเขามันออกบ่ได้ออกไกลทางในพวกนี้นะ บอกไกลทางไกลคนคือว่าหั่นแหละ ในห่วยแต่ประทัดบุกือหมูใหญ่อีหลีในห่วยเขาเนี่ยออกแต่ปีชุดพุ่นแหล้ว
มามา
โอ้ข่อยไปฆ่าไปมานี่มีเขตในบ้งคือหลายแฮง
กับเขา อืมถึงหลายถึงตัวใหญ่พอ
ลายลาย
แต่ คือบ้านข่อยบ่ได้มีเด้ตัวใหญ่ๆแบบนี้ซะนี่ซ้ำนิ้วก้อยนิ้วก้อยนี่ตัวใดก็ได้
เขาก็สั่งบ่ซื้อนี่ว่า
บอกินแล้ว
ไปใช่
ลงมัดเข่าพุ่นแล้ว
มันได้กินไหมน้ำน่ะข่อยซื้อมานะ หรือสิหิวลงกินอยู่พุ่นบ่
นี่
เข่าคุณ
เจ้าน้ำเลยเฮ้ย เจ้าน้ำกินนะ
เดี๋ยวเห็นพี่น้องเลยยินเทน้ำแข็งมึงเด้อ พี่น้องผู้ดำนี่ก็ให้นะนี่ ผู้ดำนี่
เสียงมันก็
ผู้เขียวนี่
ไม่มัน
โคตรโคตร
ก็ได้
กินนึกว่าหวานน่ะ
โอ้ยไปสาผักหมดแล้วนี่เนาะเฮ้ย เซ็ตวักบัวฮักเทียมข่อยเลยเขาพร้อมพร้อมโผ
มัน
อืม
มาแล้วฝนนะว่าเดี๋ยวนี้
มาแล้วนะผมมืดมาแล้วจะมันสิทันบ่ทันบ่รู้
โอ้ไก่แม่นี่เลี้ยงลูกเป็นเฮ้ย
ฝนแรงข่อยเว้าอยู่
หัว
จนฮอดวันที่เจ้าเจ็ดพุ่นน่ะมา
อืม
<laughs> มันเพื่อน
แต่ว่าบริเกี่ยวเช้าว่ากู้
มืดมาทาง
จะ
ว่า
นั้นน่ะตกกับบ่ทันดอกกู้บ่ทันดอกทางนั้น
เปลือก
อ้าลงไปแล้วขึ้นมาไหม
น่ะ
โอ้มันหากินเลี้ยงลูกเป็นให้ไก่แม่นี่เนาะ เบิดเลยนานพักข่อยขึ้นมาเบิดเหงาเลยเลยโห
ไปชาพังหอมเจ้าวะ
อืมถือว่าเป็นเหงาเลยโหลูกโผล่อยู่เออฮะกำลังออก
ฉลาดเลยเมียฉันนี่
เขาป้อมกับโห
ใบเงินหวยนี่นะ
อืม
ได้เก็บเงิน
ว่ายเงินคอยเอื้อยจะใช้ได้
เอ้าได้เก็บเลยนะ
บ่ไหวเนาะ
ได้เก็บแล้ว
มึงเห็ดอิหยัง
ฝนตกเห็นอะไรเอื้อใบเจ้าสินอนได้ในหันบาทนี่ตูบเจ้านะ
นี่จะเอาผายางในรถและไปยิงเลย
อากีบอกให้เอาพยางสุกไปให้
อันนั้นได้
ผายางดำในรถนั่น
เมื่อนั้นกับไอ้เทิดนะ
เอาไป
แหละ
ช่างคน
กลางให้เพิ่นเนาะ
เออ
มันต้องอยู่เรื่อนผมมึง
อืม
อืม
กล้าบ่เอ้ยใบมานอนอยู่เฮือนผู้เดียว
บ่ยันโจรมาปนเฮา จนมาปนใจ
โอ้โห
เขาสิเขาสิมาปล้นเอาหยังล่ะ
เฮา เอาเฮา
อืม
ก็ไม่ก็ไม่โจรกับโจรนั่น นั่นแหละ
<laughs> ถามเลยนะจ๊ะนะ
จนตีนเน่า
<laughs>
อืม
งานไหนได้ผู้ละอันละเจ้าได้นมเลย
กินกับข้าวนี่
มันกินเรือเท่านี้เนี่ย
อ่า
ไปเฮ้ยไป
อืม
มันไปมัดเข่าคุณก็งั้นบ่ทัน
อ่าอ่า เร่งกินข้าวไปช่วยเพิ่นนะเทิดเอ้ยบายก็ไปช่วยเพิ่นเด้อ
บ้าเขาเกี่ยว
มันอยู่กินข้าวเพิ่นซื่อๆเจ้านี่บ่ได้ได้ข้าวตัวเองก็มีอยู่เฮือน
คอยก็นอนทานนี่แหละ คอยบ่เคยนอนจะเกลือในนี่นะเขาลองนอนลองเบิ้งเดี๋ยวเขาพันดีแน่นอน
แต่มันจ่ายที่ลงเพชรซื้อยังพ้นจิตตกเลยยังว่า มันลงมาแต่มานี่นะ
<laughs>
มันจ่ายเศร้านี่จะว่าพ้นจิตตกห้ำเลยเขา
เห็นเขาจังไปอยากนอนในนี่นะย้อนยัง
บ่ทันลงเฮ็ดน้ำจักเทื่อบ่
บ่
โอ้ยสบายบ่ได้แล้ว
มันเขายันเขายันไอ้กี้ยันแล้วอะ
นำมาเผาผัวซื่อๆเด้
อ่ะ
มาล่านะ
มาเผาให้ กำลังใจเจ้านี่แล้วเราก็ได้
มาหกที่เชียว
<laughs> มืดฝนมาแล้วพี่น้องไอ้พอ
โอ้ยนั่นสิตกห้ำเลยตกโลดบาทนี่
อ่าแต่พอไอ้เก้กับเมียเราก็ พาออกไปปูข้าวยันมัน เปียกพี่น้องไอ้ อืมพาไอ้เทิดไปซื้อน้ำแข็งกินเลย
กินข้าวแรกผมไปผมเด้อ กลับกับผมเด้อ
เออไปซักไปห่มให้ผัวแหน่มันเหม็นแล้วก็ได้ ก็สิไปเบิ่งน้ำนี่คันว่าซักเป็น
จะบอกว่า ใส่เสื้อใส่ข้างหลังข้างหลัง มึงใส่ยังไงเนี่ย หึ ไม่ได้เจ็บท้อง ชมชมโพด วายจะไม่เห็นกลิ่นเลย
เอามาได้ใช้วายวายป้านี่บ่
ไว้อันนั้นมาจากบ้าน
ไปคะแนนเท่า
เออ
เนี่ยยังกินหน่อย
<laughs> กินทั้งพัดมี่พัดนั่นเนาะ
จะพอพอยก็พอไปแล้วกินไรกินแล้วจะลบเราจะลบเป็ด เราไปตายแล้วจะลบเป็ดแล้ว ใส่ศพแล้วเขาก็ไม่ได้เผาซ้ำ เอากันนะ เอาไปไว้ที่วัดโลด
อืม
เออ
ห่านเอื้อมอ๋อแต่เอื้อมเป็นตาแพงทั้งบาน <laughs> เอื้อมน่ารักแท้ชาวใบนี่ ไปกินหลายคนบ่ได้ได้แบบนี้เนาะ ใส่จอกกินน้ำแข็งก็มีเอ้ยใบ หลายคนกินเกรงใจเพิ่น
ใส่กรอก
เราไปถอกก็ถอกก็ถอกใส่
เออเว้าบ่พังอีกแล้วเนาะ แค่วกับพัดอยู่บ่มาอยู่พี่ชาวใบ เอามาอยู่บ่แปลงนะ เร็วเกลือพัดเอา
ใกล้เลยนะ
<laughs>
ผัดกันแล้วของไอ้กีเมื่อเช้านะ
เอาแปลงไอ้กี้ ปาดเด้อ
เป็นคุ้มให้อาบ
อืม
เขาไปแป้งแป้งไอ้กี
อาบน้ำ
แป้งแต่ ยาสีฟันยาสีฟันก็เอาแต่ยาสีฟันแล้วก็ใส่ในใบยาเพชรแล้วก็ถู แป้งฟันนะแป้งฟันไปแป้งฟันมา ผัดยาสีฟันใส่รวมกันได้
เออ
อย่าโพนอีก เฮ้ย
อืม
ข้าวกินสบายเจ้านำไปคนเข้า โอ้เป็นคนเข้าย่านฝนมาห้ามมันสิบ่ทันนะ ค่ำแล้วเด้อนี่
บ่ไปนะอืม
มากินน้ำแน่
บ่
แล้วก็จะมาเอาที่นอนก่อน
มึงกินเบิดแหละ อืม
น้ำแข็งก็มีเย็นไปทั่วที่บ่แซ่บได้บ่ใส่น้ำแข็ง
จอกมึงเบิ่งในจอก
จอกต้มกาแฟแล้วก็บ่จักเนาะ
จอกจอกใช่ยัง
จากสแตนเลส
หืม
จากสแตนเลส
<laughs>
<laughs> อืม สบายนี่บ่ได้เคยมาอยู่พี่อีกเทื่อบ่หรืออยู่แต่อ้ายเทิด
หืม
ตะกี้นะ
ปูเร็วนะ <laughs> คอยเขาอยู่ในเมืองไทยพู
เข้าไป
มึงเอามาอยู่หมกแม่นเนี่ย
ตะกี้นะ โอ้ แล้ว แล้วแม่นติดคุกไอ้เทิดทืนได้ไหม <laughs> มักไอ้เทิดไอ้เทิดใหญ่ยาวกว่าเนาะสบายแม่นบ่ เอ้ยยิ้มไป <laughs> ติดอุดลูดเห็นดีจากไอ้เทิดบ่ได้ เห็นบ่ลายมัน
ไผวันนี้ไม่ได้นะ
อืม มึงว่านะ
ว้าวเว้ย
มันหนีได้หนีแต่หึงแล้วเนาะไอ้เทิด
อืม
คอยบอกว่าเลยจ้าจ้า
อืมไปสิเฮ็ดยังไง
เอาก็ก็จะกิน ไปใส่สด
อืม โอ้ย
เอาผ้าบัดนะสบายเลย ถ้ามีผ้าบัดเราเอาไปกาง ผ้าผัวเวลาฝนตกผ้าห่มให้เจ้ามุ้งให้เจ้าเปียกได้ในอุ่มน้ำคลองนะ
เตรียมเด้อ
มันเป็นพญาติตอนนะคนเฒ่าที่เขาเอิ้นที่กระเดือนเหรออะไรนะ
โอ้
เฮาเอิ้นกระปุ้นเฮา
มึงเฮ็ดโพดเฮ็ดโพดเลยเด้อมันเด้อมึงบ่กินมึงอย่าดำเด้อ
ได้ได้
มึงเสีย
ไว้ตามกินตอนแรงเนาะ
โอ้ย
อืม
ข้าวปุ้นเนี่ยตามกินกับข้าวก็ได้ได้เถื่อหิวๆเนี่ย
อืม
เนาะไอ้เทิด
โอ้ยมันเป็นกินแล้ว
ขมปะ
ตำสม อืม ขายไปทั่วเลย
อย่าไข
เอาใครจะเป็นยัง
กินตัวนั้นให้มันเบิดกัน
บ้า อ้า
ฮานฮาน <laughs> นั่นแหละว่าบ่ฟัง
บอกแล้วอย่าขายอย่าขายเห็นไหม
ท้องเคยแตก
มึงเห็ดเปื้อนเลยนะใบ
เอ้ย
ตีมไหน
เอ้ยเราก็ใจดีเราบ่ให้เจ้ามันเป็นค่อยโวยวายให้ค่อย
นี่นะ
ค่อยให้เมื่อยโอ้ยเฮ็ดไประบาดนี่แนวนั้นขนาดตกใจเบิด <laughs> <laughs> เฮ็ดไปเนาะเทิด
อืม
ตั้งว่าแฮงสบายเลยค่อยจะค่ายเด้
หลงสติ วันใดเหรอ แก้เชื่อมั่นผู้วันนุ่งแม่นุ่งแม่คุ้มให้นุ่ง
แกเสื้ออันย่างตามทางเลย ปลานมมาแล้ว
ตำจอก
แต่เชื่อน้อยขึ้นแล้ว
เอ อแต่เฮ็ดเซ็กซี่แท้ ผู้บ่าวนำทางสิบ่น้ำลายเฮยยืดฉันวะ
นี่ก็ปานนักมวยแล้วนะ
<laughs> ไปแม่ไปมัดเข่าสบายคอยจากเบิ่งจะมัดเข่านี่เว้าอีหลีได้ ไอ้เทิดคนเจ้าก็มัดล่ะ เด้อ ซอยเพิ่นน่ะมันแล้ว เนาะไอ้เทิด ไปกว่าแล้วมาอยู่กินข้าวสุกเพิ่นเพิ่นให้ได้อีกแบบนี้ มาอยู่เผาผัวเชื่อ ดีแล้วเราบ่ให้ถ้าเราใจดีได้หาคันค่อยค่อยให้แล้วได้
ฮะ เช็ดเช็ด
อ่าเย็นน้ำโคกทิ่มแล้วได้ฮะ
ยินให้พ่อก็กินด้วย
นี่พอมึงไงนี่
อืมเสียงดังตับรถ
มึงกินให้กินแน่
แม่เคยตายแล้วอะเคยได้ยินเสียงแม่เคยมา
สบายเอ้ยเฮ็ดหยังก็ได้ตั้งสติเนี่ยเด้อเจ้าก็ได้ บ่แม่นสิ ปล่อยให้อัน
ว่าค่อยมากินเลย
นั่นมาครอบงำ
กินข้าวนี่
เออเก็บแต่เงิน
อย่าได้
เออ
รู้จักแค่เนาะไว้แท้
รู้จักแท้
ตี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  ตี มาก็ชินอนเนี่ยเว้ยเจ็บหัวนี่เจ็บตีเจ็บหัวเลย
นอนใช้ว่างไอ้กี้เธอเราเมื่อยแล้วอยากมาพักผ่อนแล้วก็มาล่ะ
มึงยาวตัวใดนี่
พอแล้วไปอิ่มแล้วไปแล้ว
หิวไปเลยเถอะ
จะกินแต่น้ำก่อนนั่นนี่นะ
<laughs> น้ำก้อนอะไรเธอจะหิวไปล่ะ
น้ำแข็งไปกินน้ำแข็ง เอาค่อยปืนเลยมันฮือเลย
ใช่ผม
แล้วกินข้าวลายได้หนาจังเบ่งตุ้ยขึ้นนี่เนาะ
อืมกับนอนเด้
นอน เออก็ดีแล้วสินะ
กูก็กุจิหล่อบอกกุจิหล่อคันบ่เฮ็ดเวียก ถ่าย
ก็บ่ไปอีก
ฮะ
ไปตามอารมณ์แล้วแหละ
เกี่ยวทอด กินกันหลายอีก อืม
มากินมาเมิดไปทอกวันนี้ก็หายตัว
ใครอยู่ข่อยมาแล้วเราอารมณ์ดีลงเป็นชั้นแล้วข่อยปบเมื่อแล้วข่อยก็ได้ข่อยบ่กล้าอยู่ข่อยยัน
กินไว้แล้วของเราน่ะ
มาไอ้กี้เอาให้ก่อนนัก ก็จะมากินเพื่อน
ถ้าสิเมื่อกินอยู่สิได้เฮือนเจ้า ฮะ
บอกได้
เฮือนเจ้าอยู่บ้านผู้ใด บ้านโคกผู้ใด
ใช่ เอาแม่ไหน
สิไปนอนนะเนี่ย
ฮะ
สิไปนอนนะ
นอนอยู่ห่มน้ำคลองเพิ่นนะ เอออย่าเฮ็ดของไอ้กี้ได้สบายเอ้ย
เราเอาให้คนแล้ว
เทิดไปคนข้าว เราให้พี่ช้าง อืม เฮ็ดไปทั่วแท้พี่น้องเอ้ย จีนม มาเงินนะชาวพันนครนี่
ให้น้องให้ก็เราอยากได้คืน
เดี๋ยวคอยว่าคอยถ่ายคลิปจบจึงเอาคอยบ่ฟัง พี่น้องเอ้ยสิได้จบคลิปลงซะก่อนมันยืดยาวพอสมควรแล้วคลิปนี้มันค่ำแล้ว มันฝนสิตกบ่แม่นค่ำดอกพี่น้องเอ้ยโธ่ ตอนแรงๆเนาะ ทางเฮาก็สิได้จบคลิปลงซะก่อน อ่าแต่อยู่อุ้มน้ำคลองเลยหมากขนามคลองเพิ่นเอิ้นนะนี่ ลาชาวใบก็ไม่เทิดแล้วนอนอุ้มนั้น อันเด้ นอนผู้ละอุ้มน้ำคลองพี่น้องเอ้ยไอ้เทิดเราไปแบกข้าวแล้วป้าไอ้เทิดป้าสาวใบไปซอยเพิ่นปะ ค่อยสิไปเบิ่งเจ้ามัดข้าวปะ ไปปะ เอารอชมในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ